ทางบ้านเราหมู่สาม นะครับเป็นจตุปัจจัยอีกหนึ่งร้อยบาทคือกันนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเด้อนะครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกครอบครัวนะครับที่ได้มี จตุปัจจัยได้มานะครับ ครับแล้วก็มี สื่อไม้วางได้ก่อน เออคุณแม่ประภาพรนะครับวงอามาสิก็เนาะ เออพร้อมครอบครัวบ้าน เออน้องแก้วหมู่สองนะครับ หนึ่งร้อยบาทด้วยกัน แล้วก็มีครอบครัวนะครับของคุณ แม่นวลจันทร์นะครับโสพลงามพร้อมครอบครัวลูกหลานนะครับอีกหนึ่งร้อยบาทด้วยกันนะครับถวาย
อืม จะเต็มศาลาแล้วล่ะบัดนี้
ผ้าจำนำพรรษานะครับเนาะ
ใกล้จะเต็มศาลาแล้วคนมาเรื่อยๆอยู่
เออทางมื้อนี้ก็สิได้
มันเป็นวันออกพรรษา
เออทาง
ถ้าเป็นวันพระธรรมดาก็บ่
คณะกรรมการนะครับก็สิได้นำพากันไป
เออ วันพระวันศีลธรรมดาสิบ่หลายปานนี้
ได้ไปซื้อนะครับได้มา
อันนี้มันเป็นบุญ บุญออกพรรษา
ถวายว่าสิเป็นธูปเทียนออกพรรษา ผ้าจำนำพรรษานะครับเนาะ เออฉะนั้นก็จึงขออนุโมทนาสาธุบุญเด้อคุณพ่อคุณแม่ เออซึ่งก็เป็นประเพณีนะครับที่เฮาได้
โอ้ยผู้ไล่สดนี่ก็ได้
ปฏิบัติกันมานะครับ ทุกปี เมื่อออกพรรษาลาพระเจ้า นะครับทางคณะสงฆ์เพิ่นได้ปวารณาในการออกพรรษา นะครับเฮาก็มีผ้านะครับมา เป็น
ฮะ
ถวายนะครับเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาเพิ่นว่า
แม่น มื้อออกพรรษามื้อเข้าพรรษาไปจั่งซั้นเนาะ
พุทธบูชาขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกครอบครัวนะครับ
มื้อวันสำคัญแหม
มีความสุขความเจริญนะครับธรรมบูชาขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะครับใน ชีวิตครอบครัวนะครับ สังฆบูชาก็ขอให้ เงินไหลกองทองไหลมาโรคาพยาธิไหลหนี
ว่าพ่อชายเจ้า
ฮะ
นะครับ
อยู่ไส
ฮะ
แล้วก็มีครอบครัวของคุณรัตนาสัตนาโคนะครับพร้อมครอบครัว
ผู้หนึ่งอยู่สกลผู้หนึ่งอยู่กรุงเทพ
อีกหนึ่งร้อยบาทด้วยกันนะครับขอกราบอนุโมทนาสาธุบุญ
ทำนี่กันนะจ้า